ติดแขนครับ นี่อ้อยบ้า <laughs> หนีบเลยครับ
บนอันนี้ปูภูเขา
นี่ครับ ลงไปก็เจอนะครับ
นี่ทุกคนอันนี้ปลาช่อนภูเขา
ช่อนภูเขาครับ
ครับในหลุมดู
ครับผมสวัสดีนะครับวันนี้ อยู่เสือภูเขานะครับวันนี้ เรามา หาปลานะครับสำรวจแม่น้ำ กัน นี่ครับหน้าแล้งแบบนี้ครับ แทบไม่มีน้ำหลงเหลือเลยนะครับ วันนี้เราจะมาวิทย์ น้ำนะครับจับปลา ดูครับแม่น้ำเหลือ น้ำน้อยมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวบ่อแรกครับเราจะเอาบ่อนี้ก่อนนะครับไม่รู้ว่า จะมีปลาหรือเปล่านะครับโอเคไปเลยกันเลยครับ
I try to reach you, I can't hide how strong the feeling when we.
วิดน้ำออกเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรา จะลองจับปลากันดูครับว่าได้หรือเปล่านะครับ ก็ปลาบนเขาครับบนดอยก็จะไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะครับ ปลาช่อน ช่อนภูเขาครับ โอ้ ปลาเป็นพักเนี่ย ตุ้งตุ้งเยอะใช่ไหม
นี่ทุกคนที่นี่ปลาช่อนภูเขา บ้านเราก็ถือว่าใหญ่นะครับ ตัวไซส์นี้
ทำไมมันหลุดบ่อยจังเลย เฮ้ย ครับในหลุมดู ไซส์ นะครับประมาณนี้ครับ นี่สีสวยครับ ในหลุมยังมีอีกนะครับ นี่ครับทุกคนกุ้งก็มีครับดู ไซส์แบบ ไซส์ที่เขาเอาไปทำกุ้งเต้นนะครับดู นี่ครับ โอเคเราจะปล่อยมันไปนะครับ ตอนนี้ในบ่อที่เรา จับเรียบร้อยนะครับได้ประมาณนึงครับ สามสี่ตัวเราก็จะปล่อยน้ำเข้าบ่อเหมือนเดิมครับปล่อยน้ำเข้าบ่อก่อนครับ เป็นแม่น้ำเล็กๆครับ เดี๋ยวเราจะมาดูปลาบ่อแรกกันครับว่า ได้เยอะหรือเปล่าครับ ผมจะเปิดดูก่อน ก่อนที่จะไปบ่อต่อไปนะครับ นี่ครับ จะมองไม่ค่อยเห็นครับดู ผมจะจับมาให้ดู นี่ปลาช่อน ไซส์นี้ครับปลาช่อนภูเขาดูสีสวยๆแล้วครับ ได้ไซส์นี้ประมาณ สองสาม ตัวครับ ตอนนี้ก็เข้ามาใน เป็นกึ่งๆป่านะครับ ก็รกพอสมควรนะครับ เป็นแม่น้ำบนภูเขานะครับแล้วก็ ตามแม่น้ำไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับเปิดก้อนหินแล้วก็จับปลาข้างในไม่รู้ว่ามีหรือเปล่า เรายังไม่เจอปลาเลยนะ โอเคเดี๋ยวไปกันต่อครับหาบ่อที่มันลึกๆหน่อย เดี๋ยวจะวิทน้ำออกนะครับแล้วก็จะจับปลาข้างในนะครับ ตอนนี้ก็ ไม่ค่อยจะมีปลาเท่าไหร่นะครับ
เจอโขยปูอยู่ตรงนี้ นี่เลยครับ จะลองดูว่าจะได้ปูหรือเปล่า
นี่ครับโอ้โห
นี่นะครับทุกคนอันนี้ปูภูเขา
นี่ครับ ลงไปก็เจอนะครับ นี่ครับไซส์ประมาณนี้กำลัง สวยๆเลยครับ ใส่นี่จับของ ใส่เข้าไปข้างในแล้วนะครับ ลองล้วงไปเช็คดูทีว่ามีหรือเปล่ามีอยู่หรือเปล่า นี่ครับวิถีบ้านนอกครับหาปลาแบบสมัยเด็กๆครับ โอเคเดี๋ยวจะไปกันต่อครับเดี๋ยวเราเจออะไรเราก็จะจับ อ่าตัวนั้นเลยนะครับ ตอนนี้ก็กำลังทำการล้วงเหมือนเดิมครับ ล้วงดูปู ตอนนี้รู้สึกเหมือนว่าจะได้แล้วนะครับดูโอ้โห ไซส์นี้ครับตอนกลางวันจะไม่เจอง่ายๆครับดู ถ้าไม่เก่งจริงนะครับล้วงมือล้วงไปนี่หนีบมือนี่
มีร้อง
มันมันจะไม่กินปลาเหรอ
กิน
เออ นี่นะทุกคนกำลังลองเรียกว่ามีการลอกมาหรือเปล่า นะครับถ้าเราก็จะเรียกประมาณนี้ครับถ้ามีมันก็ จะไต่ทำไม้ตามเถาวัลย์มานะครับ <laughs> หนีบเลยครับ ดูออกมาโอ้โห
นี่เหรอ
อันนี้นี่หนีบเจ็บครับไซส์นี้นี่ ดูโอ้โหไม่ธรรมดาครับ นี่เซียนหลวง จริงๆ นี่ อุ้ยกำลังวางไข่เลยคน ปูภูเขานะกำลังวางไข่เลยดู โอ้โหเปิดไข่ให้ดูเลยดิ ตัวนี้เรา
อันนี้นะครับไข่ปู
นี่
อย่างกับแซลมอนเลย
เหมือนไข่ปูที่เขามาดองเค็มนะครับ โอเคที่เป็นแม่พันธุ์นี้เราจะปล่อยนะครับ ปล่อยมันกลับไปครับเป็น กำลังวางไข่เลยช่วงนี้ ก็ไม่มีใครรู้ครับ ลงไปเจอมันก็หัก ไม่ได้เอาไปกินครับตอนนี้
อันนี้นะครับทุกคน
ได้ก่อนฮะ ดูครับ โอ้โหไซส์ นี้ถือว่าใหญ่มากเลยนะครับ ยังมีตัวยังมีตัว ใส่ไปในถังก่อนครับ
โอ้มตรงเกลือ
เยอะมากเลยครับเดี๋ยว ในก้อนหินก้อนใหญ่นี้ครับเดี๋ยวเราขอตั้งกล้องไว้ดีๆก่อนครับ
นี่นะครับทุกคน ตัวที่สอง
ลองล้วงบ้างสิ
มีอีกตัวหนึ่งอยู่ข้างในอยู่
โอ้ข้างล่างเนี่ยเหรอ
เออ ก็หา เจอป่ะ
อะไรกันครับเนี่ย
ได้ยัง
โอ้ย
อ่า มาแล้วกว่าจะได้
สามตัวในรูเดียว ไปไล่เลี่ยกันครับ ปลาที่จับได้เมื่อกี้ครับ โอ้โห
วาย ปูหนีมือ
ดุมากเลยครับดูไซส์นี้ นี่ธรรมดาจริงๆครับ
วาย
นี่เขียนี่เขีย
วายตัวไหนก็จ้องจะหนีมือกูเว้ย
โอ้ยโหดจังเลยวะ
อยู่ไหนวะนะ
นี่ โอเคนะครับ ถือว่าโชคดีนะครับ เดินมาเรื่อยๆแล้วก็ล้วงรูไปเรื่อยๆครับ
ล้วงปูได้ปลา
นี่ครับทุกคนเดินมาจน สุดแม่น้ำสายนี้แล้วนะครับดู จากนี้ไปก็ ไม่มีแม่น้ำ มีน้ำไหลแล้วครับมีแต่น้ำที่ซึมครับ เป็นน้ำซึมนะครับ ก็เดินจนสุดนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นต้นน้ำที่เขากั้นน้ำไว้ ใช้แล้วนะครับดู บ่อน้ำเลยแค่นี้ครับ โอ้ นี่เราเดินจนมาโผล่สวนยางแล้วนะครับ กำลัง ดู โอ้ ทางที่เรามาครับดู โอเคเดี๋ยวเราจะเดินกลับบ้านกันแล้วนะครับ